เคยรู้ไหมครับว่าข้อมูลทุกชิ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความลับสุดยอดของบริษัท หรือแม้แต่รูปถ่ายส่วนตัวของเรา มันมีเส้นทางการเดินทางที่ซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาเปิดดูเบื้องลึกเบื้องหลังชีวิตของข้อมูลกันครับ ตั้งแต่ตอนที่มันเกิดไปจนถึงวาระสุดท้ายของมันเลย เริ่มกันด้วยคำพูดเด็ด ๆ นี้เลยดีกว่าครับ มันสะท้อนความท้าทายของการรักษาความปลอดภัยในโลกดิจิทัลได้แบบสุด ๆ เลย คือขนาดผู้เชี่ยวชาญเองยังยอมรับเลยว่าความปลอดภัยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย อืม มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ แล้วทีนี้คำถามสำคัญก็คือ ในเมื่อไม่มีอะไรที่ปลอดภัยแบบสมบูรณ์แบบ แล้วเราจะปกป้องข้อมูล ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจสำคัญที่สุดในยุคดิจิตอลนี้กันได้ยังไงล่ะครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กัน ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องการป้องกันเนี่ย เราต้องเข้าใจการเดินทางของข้อมูลซะก่อนครับ ลองนึกภาพตามว่าวงจรชีวิตของข้อมูลมันก็เหมือนกับบทละครเรื่องหนึ่งที่มีทั้งหมด หก องค์ด้วยกัน ใช่แล้วครับ ข้อมูลทุกประเภทมันมีเส้นทางของมันเอง ตั้งแต่ตอนที่ถูกสร้างขึ้นมา จนถึงวันที่มันถูกลบหายไปตลอดกาล การทำความเข้าใจเส้นทางนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลย เพราะมันจะบอกเราได้ว่า ในแต่ละช่วงเนี่ย เราควรจะปกป้องมันยังไง และนี่ก็คือ หก องค์ หรือ หก ขั้นตอนหลักๆ บนเส้นทางการเดินทางของข้อมูลครับ เริ่มตั้งแต่ สร้าง จัดเก็บ ใช้งาน แบ่งปัน จัดเก็บระยะยาว และสุดท้ายคือทำลาย สไลด์นี้ก็เหมือนเป็นแผนที่นำทางของเราในวันนี้เลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่องค์แรกเลย ก็คือการสร้าง แต่ข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาลอยๆนะครับ มันต้องถูกทำความเข้าใจ แล้วก็ติดป้ายหรือจำแนกประเภทให้ถูกต้องซะก่อน เหมือนกับการตั้งชื่อเพื่อระบุตัวตนนั่นแหละครับ กระบวนการติดป้ายที่ว่านี้เนี่ย ในทางเทคนิคเขาเรียกกันว่า การจำแนกประเภทข้อมูล หรือ Data Classification ครับ หัวใจสำคัญของมันก็คือ การจัดกลุ่มข้อมูล เพื่อที่เราจะได้เลือกระดับการป้องกันที่เหมาะสม พูดง่ายๆ คือ จะได้ปกป้องมันได้แบบ พอดีพอดี ไม่มากไปไม่น้อยไป ลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น โดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะแบ่งกันเป็นระดับระดับแบบนี้เลย ตั้งแต่ระดับสาธารณะที่ใครๆก็ดูได้ อย่างพวกข่าวประชาสัมพันธ์ ไปจนถึงระดับลับมาก ที่มีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่เข้าถึงได้ อย่างเช่น ความลับทางการค้าของบริษัทนั่นเองครับ แล้วคำถามคือ เราใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจล่ะว่า ข้อมูลไหนควรจะอยู่ระดับไหน อืม ก็ต้องดูจากหลาย ๆ อย่างประกอบกันครับ ไม่ว่าจะเป็นมูลค่าของข้อมูลนั้น ๆ ต่อองค์กร มีข้อกฎหมายอะไรมาเกี่ยวข้องหรือเปล่า หรือถ้ามันเกิดรั่วไหลขึ้นมาเนี่ย ความเสียหายมันจะรุนแรงแค่ไหน โอเค พอข้อมูลถูกสร้างและจำแนกประเภทเรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่ช่วงที่มันมีชีวิตชีวามากที่สุดครับ นั่นก็คือช่วงของการจัดเก็บ ใช้งาน และแบ่งปัน ซึ่งเป็นช่วงที่ข้อมูลมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา และแน่นอนค่ะว่าเป็นช่วงที่เสี่ยงที่สุดด้วย ในช่วงนี้แหละครับ ที่เรามักจะได้ยินคำว่า พี ไอ ไอ หรือข้อมูลที่ระบุตัวตนได้บ่อยๆ ซึ่งมันก็คือข้อมูลส่วนตัวของเราทุกคนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ นามสกุล ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ หรือเลขบัญชีอะไรพวกนี้แหละครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ต้องการการปกป้องดูแลเป็นพิเศษเลย ทีนี้มีสองคำที่คนมักจะสับสนกันบ่อยมากๆ ก็คือความเป็นส่วนตัวหรือ privacy กับความปลอดภัยหรือ security ครับ ลองนึกภาพไดอารี่ส่วนตัวของเรานะ ความเป็นส่วนตัวก็คือการตัดสินใจของเราว่า ฉันจะล็อกไดอารี่เล่มนี้ ส่วนความปลอดภัยก็คือตัวกุญแจและแม่กุญแจที่เราใช้ล็อกนั่นแหละครับ พูดง่ายๆก็คือ ความปลอดภัยเป็นเครื่องมือที่ทำให้ความเป็นส่วนตัวมันเกิดขึ้นได้จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกการป้องกันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ารหัส หรือการควบคุมการเข้าถึง มันก็ทำหน้าที่เหมือนบอดี้การ์ดส่วนตัว ที่คอยคุ้มกันข้อมูลของเราให้แน่ใจว่า จะมีแค่คนที่มีสิทธิ์เท่านั้นที่เข้ามาดูได้ โดยเฉพาะในขั้นตอนการแบ่งปันข้อมูลบอดี้การ์ดพวกนี้จะยิ่งสำคัญมากเลยครับ เอาละครับ การเดินทางของข้อมูลก็มาถึงช่วงท้ายๆแล้ว นั่นก็คือการจัดเก็บถาวรหรือ Archive สำหรับข้อมูลที่อาจจะไม่ได้ใช้บ่อย แต่ยังต้องเก็บไว้ตามกฎหมาย และสุดท้ายคือการทำลายเมื่อมันหมดความจำเป็นแล้ว ซึ่งเป็นขั้นตอนที่บอกเลยว่า คนเข้าใจผิดกันเยอะมากที่สุด เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาที่เรากดปุ่ม delete บนคอมพิวเตอร์เนี่ย ไฟล์มันหายไปไหนกันแน่ มันหายไปจากโลกนี้จริง ๆ หรือเปล่า เรามาดูเบื้องหลังภาพลวงตานี้กันดีกว่าครับ ตอนแรกสุดเนี่ย เมื่อเราสร้างไฟล์ ระบบก็จะบันทึกตำแหน่งของมันไว้ในสิ่งที่เรียกว่า สารบัญดิจิตอล มันก็เหมือนสารบัญในหนังสือเลยครับ คอยบอกว่าข้อมูลส่วนไหนอยู่ตรงไหนของฮาร์ดดิสก์ แต่พอเรากดลบปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นมันพีคมากครับ ระบบมันไม่ได้ไปลบข้อมูลทิ้งนะครับ มันแค่ไปแก้ข้อมูลในสารบัญดิจิตอลว่า เออ พื้นที่ตรงนี้ว่างแล้วนะ ใครจะมาเขียนไฟล์ใหม่ทับก็ได้ นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าข้อมูลเดิมมันยังนอนนิ่ง ๆ อยู่ในฮาร์ดดิสก์ของเราครบถ้วนเลย และจะอยู่แบบนั้นไปเรื่อย ๆ จนกว่าจะมีไฟล์ใหม่มาเขียนทับ และนี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมการแค่กดลบไฟล์ก่อนจะขายโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์เครื่องเก่ามันถึงอันตรายมากๆ เพราะข้อมูลที่ดูเหมือนจะหายไปแล้วเนี่ย มันกู้กลับมาได้ง่ายนิดเดียวเองครับ ปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกเท่ๆนะคะว่า data remanence หรือการตกค้างของข้อมูล นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมการทำลายข้อมูลจริง ๆ จัง ๆ ให้สิ้นซาก มันถึงซับซ้อนกว่าแค่การกดปุ่ม delete เยอะเลย มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มคิดว่า โห ฟังดูเป็นเรื่องขององค์กรใหญ่ ๆ จังเลย มันจะเกี่ยวกับเราจริง ๆ เหรอ คำตอบคือเกี่ยวข้องโดยตรงและสำคัญมาก ๆ เลยครับ คือถ้ามองในฝั่งองค์กรเนี่ย แน่นอนว่ามันจำเป็นมาก ทั้งเพื่อปกป้องความลับทางการค้าทำตามกฎหมาย หรือรักษาความเชื่อมั่นของลูกค้า แต่สำหรับเราในฐานะผู้ใช้งานธรรมดาธรรมดาล่ะ มันสำคัญยังไง ประเด็นที่สำคัญที่สุดของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ก็คือ วงจรชีวิตข้อมูลที่ว่ามาทั้งหมดนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัทนะครับ แต่มันคือเกราะป้องกันข้อมูลส่วนตัวของเราทุกคน ที่เราฝากไว้กับบริการดิจิทัลต่างๆ ในทุกๆวันนั่นเอง สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้สักหน่อยครับ ในโลกที่ข้อมูลมันถูกสร้างขึ้นมามหาศาลแทบจะไม่มีที่สิ้นสุดแบบนี้ การลบข้อมูลให้หายไปได้อย่างถาวรเนี่ย มันเป็นแค่ความท้าทายทางเทคนิคที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หรือว่าจริง ๆ แล้วมันคือสิทธิที่จะถูกลืม ซึ่งเป็นสิทธิมนุษยชนที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของเรากันแน่